สวัสดีครับ พบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้พร้อมบวกอยู่ใน Trading View นะครับวันนี้จะพามาดู Cryptocurrency นะครับ โดยวันนี้ก็ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 48,000 ดอลนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 44,000 ดอลนะครับ ตอนนี้ก็แนวต้านแรกก็ทะลุไปแล้วนะครับแนวต้านที่ 48,000 นะครับ โดยวันนี้มีเหรียญที่น่าสนใจอยู่ 2 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้ Bitcoin ก็เป็นขาลงนะครับ ขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันดีกว่านะครับ ตัวแรกเป็นเหรียญเนิร์นะครับ เนิร์ดเนิร์หรือเปล่า <laughs> ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ โดยตัวนี้นะครับ ดูการพุ่งขึ้นของกราฟนะครับ จาก 0.5 ดอลนะครับ พุ่งมาถึง 1.08 ดอลเลยนะครับโหถือว่าสูงมากๆนะครับ ตอนนี้ก็กราฟก็เคลื่อนไหวเป็น sideway อยู่นะครับ ก็ถ้ายืนเหนือ 1.10 ดอลได้ก็อาจจะเป็นขาขึ้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะดิ่งลงมานะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น MIR นะครับ MIR ตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็อาจจะกลับตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ทะลุแนวรับแนวต้านที่ 2.381 ดอลแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 2.7 นะครับ ถ้ายืนเหนือแนวต้าน 2.7 ได้ก็มีโอกาสวิ่งไปถึง 3 ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเบื้องต้นกันดีกว่านะครับ มาดูประวัติของ NULS นะครับหรือเหรียญ NULS นะครับ ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลของสิงคโปร์นะครับ เปิดตัวในเดือนกันยายน 2017 นะครับ ตรงกันข้ามกับสกุลเงินดิจิตอลส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งไม่เคยมีการเสนอซื้อขายเหรียญเบื้องต้นเลยนะครับ แต่ได้ปล่อยโทเค็น 40 ล้านโทเค็นลงในแพลตฟอร์ม Binance นะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2017 นะครับ โดยราคา 1 เหรียญ 1 ดอลต่อ 1 เหรียญนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมานะครับเป็น MIR นะครับ ซึ่ง MIR ก็จะทำเกี่ยวกับ แพลตฟอร์มการฟาร์มเหรียญ หุ้นสหรัฐนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับ Decentralized Exchange ทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น Uniswap นะครับ หรือ Compound แต่แตกต่างกันที่ว่านะครับ MIR จะเสนอ ขายบริการและซื้อขายนะครับ แลกเปลี่ยนการฟาร์มและ stake นะครับด้วยสกุลเงินคริปโตนะครับ ที่จับคู่อยู่กับ หุ้นใหญ่ๆของสหรัฐนะครับ โดยการ ด้วย ทรัพย์สินนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ